สวัสดีจ้ามื้อนี้ก้อยอยู่ทางนอกเนาะอยู่ไสอยู่ไสมีหยังมาสู่พี่น้องกิน อยู่ข้างนอกจ้ะเดี๋ยวก้อยจะให้เบิ่งเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงนี่หยุดงานบ่มีเวียก อยู่ห้องมันฮ้อนจ้ะนี่นี่นี่ออกมา ออกมา ซื้อแนวกินซื้อแนวกินมากิน อยู่ข้างป่าข้างหลังนี่เป็นหม่องจอดรถเคอรี่จ้ะเดี๋ยวก็จะให้เบิ่งจอดรถเคอรี่ เห็นไหม เต็มเลย เป็นซอยข้างหลังจ้ะซอยข้างหลังหอแล้วเนาะอยู่ข้างๆโลตัสบางปะอิน มามาจ้ะมา ก็ได้ยังกินแล้วก็จะให้เบิ่งนี่ ซื้อพิชซ่ามากินนี่หนึ่งแถมหนึ่งว่าซ่านแฟนอยากกินหลาย แอลกินเพื่อปันเด็กน้อยกันเลย อาจจะย้อนสอนแน่เนาะมามามาจ้ะ อันนี้ของก้อย หน้าฮาวาเอียนฮ้อนๆอยู่จ้ะ ไปซื้ออยู่นวะผุนได้เลยแต่ว่ามากินอยู่
อืม
ฉีกให้หน่อย มากินอยู่บางปะอิน อยู่ห้องหลายกับเปลืองไฟจ้ะ อยู่ห้องก็ร้อนเนาะ อร่อยไหม
อืม
ตรงไหนอร่อย
อร่อยเออไม่เคยกิน
หนึ่งแถมหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยสี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยเท่าไหร่
แปดบาท
เพิ่นเบิ่งแน่นั่นล่ะสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ไปซื้อซะแทนสี่ร้อยกว่าบาทเพิ่นก็เลยว่า กินเทียเดียวหรอกเปรี้ยวอะไร
เปรี้ยวสับปะรดไง
ไม่ใช่ ซอส
มะเขือเทศนี่แหละชอบอย่างนี้
เป็นฝรั่งก็ชอบอย่างเงี้ย
อืม
ข้าวเหนียวหมูปิ้งบ้านเฮาบ่ได้อะ เดี๋ยวก็จะหัดรถ หัดดูเดินเนี่ย ไหนชิมดูดิอันเนี้ย อืมอันนี้อร่อย
จะแบบซีฟู้ดครอบครัวเลย
อันนี้มัน เปรี้ยวๆ อืม ไม่ให้กระดาษทิชชู่มาเหรอ ไปเอาหน้ารถ
เลยชิมดู
กินไม่หมดแล้วเนี่ย ห่างหยุดอยู่ห้องบ่ได้ไปทำงาน ห่างกินดีจ้ะ หาแต่แนวกิน ก็ใส่เมาเด้อ อันนี้ บ่ได้อยู่หม่องคนอยู่หลายเนาะ ก็เลยถอดออก เป็นไงเนี่ย
อืมไม่เอาสู้นี้ไม่ได้
มันเปรี้ยวๆเนาะมันละ
ไม่ไม่หรอก
อืม
สู้หน้า ซีฟู้ดครอบครัวไหม
ยืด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  แล้วพี่กินมันยังร้อนอยู่ ก็ยืนกิน ปูสาดกินอยู่ดากรถจ้ะ มาเด้อมาเด้อ อืม เนี่ยมันเปรี้ยวอันเนี้ย เนาะ
สู้นี่ไม่ได้ นี่หรอก
ครั้งแรก ครั้งแรก จะกินพิชซ่าสิบเอ็ดสิบสอง ส่วนมาก กินแต่ตลาดนัดอันสิบบาท นั่งได้ไหม ขึ้นได้ไหมล่ะทีนี้เนี่ย เตียอะไร <laughs> ถือมาให้หน่อย กระโดดขึ้นก่อนแป๊บระวัง ขึ้นยังไง ปีขึ้นตรงนี้อึ๊บ <laughs> ตกลงไปนี่นะ มา หมอจะรับเย็บหรือเปล่า นั่งก่อนนะจ๊ะ ข้าวซอยยังไม่ได้กินเลย ขอหน้าชิ้นเนี่ย
เอาดิ
ของเขาไม่อร่อยเลย <laughs> มาปิกนิก <laughs> อืม ชีก็จะถมไว้ดีๆแต่หัดขับรถดี ฝนตกเปล่าออกไป เป็นดินเหนียว ข้างหลังเป็นหมองจอดรถเคอรี่ ข้างอยู่ทั้งผม ข้างอยู่หมองกอยอยู่หมองกอยผัก อย่าเบิ้ลหน่อย อิ่มแล้ว
ยัง
อิ่มแล้ว อืม สองคนกินเกือบหมดสองกล่อง กินสามชิ้นนะก้อย สามชิ้นนี่แหละ กินน้ำ บอกว่าซื้อขวดใหญ่ไหมซื้อขวดเล็กมา
อืมอืม
รถแล่นลืมๆอยู่จ้ะพ่อ เห็นบ่ หนทาง รถแล่นลืมๆอยู่ เอาเตามาปิ้งย่างตรงนี้เนาะ ตำรวจที่มาจับบ่ อันนี้รถแต่งแล้วเนี่ยเนาะลายล้อรถแต่งหรือว่าลายล้อรถเรา
รถแต่ง
เบิ้ง ก้อยมีหยังมาที่ไหน เอาพ่อเอาน้ำมาให้แม่เลย ทุเรียน ก้อยไปซื้อทุเรียนมา อยู่ตลาดไอไอยาลา เป็นขายเป็นขีด ดึงถุงนี้ออกให้หน่อย
อันนี้
ขีดละสี่สิบห้าบาทกับขีดละ ขีดละสี่สิบห้าถ้าซุกเละๆขีดละสามสิบจ้ะ แต่ถ้าพอกินกำลังกินนี่เนาะ ขีดละสี่สิบห้าบาทขีดละห้าสิบบาทอันนี้สามร้อย สามร้อยเก้าสิบสี่บาทนี่สามร้อยสามร้อยเก้าสิบสี่บาทเนี่ย เกินครึ่งโลพุ่นละเนาะหนักๆหกขีดพุ่นละวะ เพราะว่า กิโลหนึ่งมันสี่ร้อยห้าสิบ เกือบกิโลจ้ะนี่ มาเดี๋ยวเราจะมากินกัน แกะเลยแล้วก็แกะก่อนจ้ะ อ่ะ ฮ้อน นี่กินภูใหญ่เลย นี่เอาภูใหญ่ๆเนี่ย
เอาไปดิ
ว้าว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 มาจ้ะมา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  วันนี้ ใส่เงินเบิดเป็นพัน มื้ออื่นก็กินต้มไข่จ้ะ
อืมหวาน
แข็งไหม
ไม่แข็งอันนี้ หวาน อืมเดี๋ยว
อันนี้มันกรอบ
หวาน
กรอบนอกนุ่มใน ผู้ใดอยู่โซนกรุงเทพ แต่ว่านครปทุมธานีใกล้ๆเราจะไปซื้อเลย ตลาดไอยราเนาะ ถ้าเราไปซื้อตลาดไทยมันก็แพงคือเก่าล่ะจ้ะ เพราะว่าเราบ่ได้ซื้อเหมาเข่ง เขาเจ้าขายส่งก็ต้องยกเข่งเนาะ โลละร้อยกว่าบาทอะก็ได้ อันนี้เราก็ไปซื้อเอาเป็นขีดที่เขาผ่าแล้วเอา ปีหนึ่งก็กินเทื่อเดียวนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวก้อยขอตัวกินก่อนเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้ะ สวัสดีจ้า